พลังอำนาจยิ่งใหญ่ ชาญฉลาด มีปัญญารอบรู้ แฝงด้วยความอ่อนน้อม ถ่อมตน มีเมตตา และเป็นมิตร ปณิธานมุ่งมั่น เด็ดขาด สุขุม เข้มขลัง งามสง่า องอาจ กล้าหาญ ดั่งเทพสวงสวรรค์ คุณธรรมความดี กตัญญูรู้คุณ ค้ำจุนพระศาสนา ดังจิตปณิธานของบูรพาจารย์ถ่ายทอดไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้สืบสานปณิธานของท่านว่า ควรเอาพุทธจิตมาเป็นจิตของตน เอาปณิธานอันแน่วแน่ของครูบาอาจารย์มาเป็นดั่งปณิธานของตนเองคณะสงฆ์จีนนิกายแห่งประเทศไทย เป็นคณะสงฆ์ในพุทธศาสนามหายาน ถือกำเนิดจากชาวจีนที่มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารบนผืนแผ่นดินไทย ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีพระอาจารย์ศกเหง พระมหาเถระนิกายฌานหรือเซน เดินทางจาริกมาประเทศไทยและพำนักจำพรรษาที่ศาลร้างพระโพธิสัตว์กวนอิมย่านเยาวราช ปัจจุบันคือวัดบำเพ็ญจีนพรตในสมัยนั้นเมื่อพระภิกษุฝ่ายสงฆ์จีนนิกายมากขึ้น พระอาจารย์ศกเหงมหาเถระมีปณิธานสร้างอารามให้เหมาะสมแก่จำนวนพระภิกษุสงฆ์โดยมีพระยาโชติกราชเศรษฐีเป็นกำลังสำคัญในการก่อสร้างในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ จากนั้นได้รับพระราชทานนามในรัชกาลที่ห้าว่า วัดมังกรกมลาวาสมังกรทะยานขึ้นสู่ฟ้า ดอกบัวเบ่งบาน เปล่งรัศมีทั่วล่า วัดมังกรกมลาวาสที่ศาสนิกชนทั้งหลายรู้จักกันในนามวัดเล่งเน่ยยี่นั้น เดิมเป็นพระอารามประจำตำแหน่งเจ้าคณะใหญ่จีนนิกาย มีประวัติศาสตร์ วัฒนธรรม ประเพณี การบริหาร การปกครองคณะสงฆ์มาช้านาน ทั้งศิลปะงดงามตามแบบสกุลช่างแต้จิ๋ว หลังคามุงด้วยกระเบื้องดินเผาแบบจีนโบราณ มีการประดับตกแต่งด้วยกระเบื้องชิ้นเล็กๆ ประกอบเป็นลวดลายสิริมงคลตามความเชื่อแบบจีน มีการวาดลวดลายแกะสลักปิดทองอย่างสวยงาม อารามแห่งนี้ยังแฝงหลักธรรม ปรัชญาตามศิลปะที่วิจิตรงดงาม จัดเป็นสถาปัตยกรรมจีนโบราณที่มีความสมบูรณ์มากแห่งหนึ่งในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ปัจจุบันพระคณาจารย์จีนธรรมปัญญาจริยาภรณ์ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดมังกรกมลาวาส ในระยะแรกแห่งการตั้งปณิธาน ท่านมีนโยบายที่จะทำให้สำเร็จผลคือ การบริหารการปกครองให้เป็นระเบียบแบบแผนเรียบร้อย สร้างศาสนสถานและบูรณปฏิสังขรณ์อารามแห่งนี้ให้มีความสง่างาม ก่อเกิดประโยชน์เป็นที่เลื่อมใสแก่ศาสนิกชนในพระพุทธศาสนา